ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม FC Online นะ ตอนนี้ก็มีแพ็คเดือนกันยายนเข้ามาใหม่ ผมชื่อแพ็คว่า เดือนกันยาเทพ อะไรอะ September อ๋อ เดือนกันยา September แต่ถ้าอยากได้เบอร์ต้องทำไง ก็ต้องซื้อ ไป แล้วมันเป็นการลุ้น3ใบเลยคนดู 15,000 M ได้คูปอง อ๋อ คิดซะว่าซื้อคูปองอะไรงี้เหรอ การ์ด3ใบ 2ใบเหรอ อ๋อ3ใบ ตกใจนิดหน่อย เอาเปิดแพ็คโค้ดไว้ก่อน ไม่รู้สึกว่าใจคอกูไม่ดีเลยวะ โอ้ ไม่มี first touch ด้วย โอ้โห ถ้าตรงนี้เป็น first touch ผมบอกเลยว่าจะเป็นพลังแฝงที่โดนใจผมมาก อ่ะ 15,000 M ไปก่อน เปิด CP ไปก่อน โอ้เรียงตามลำดับเลย 1 2 3เอาเลข1เมาส์หายทุกใบ สูตรเดียวกันให้หมด ขอพุไฟลั่นๆ มา โอ้มี OVR Max ด้วย 121 เฮ้ย อ้าว ไม่มีซอนเดี๋ยว ทีซุงแยง เหี้ยเอ้ย นึกว่าซอนไอ้เหี้ยลืมไปแม่งไม่มีปีนี้ เย็ดเค แล้วคือถ้ามันพุบไฟใบนั้นแล้วใบที่เหลือมันจะมีให้กูไหมเนี่ยเลข1เมาส์หายเหมือนกัน รอบนี้ไม่มี OVR Max ครับผม มา กูว่าไม่มีภูไฟแล้ว กูว่าแห้งแล้วที่เหลือ ชัวร์ นั่นไง โอ้โห เอาคืนได้ไหมเนี่ยใบเนี้ย ไม่เปิดแล้ววะ เอาคืนได้หรือเปล่า เพ่งอยู่เพ่งอยู่ รวบรวมพลังจิต หลับตา3 วิ 1 2 3 กดปล่อยปุ๊บ เดี๋ยวค่อยลืมตาทีเดียว ตอนนี้หลับตาอยู่ หลับตาอยู่ อ้าว แม่งยังไม่เข้าประตูเข้าแล้ว เฮ้ย EBS อังกฤษถูกแล้ว GK โอ้โห โอ้โห ตำแหน่งมีเป็นร้อยเป็นพันออกโกโจฮาร์ด ก็ยังดีที่มันมีโจฮาร์ด ไม่งั้นกูว่าหนักกว่านี้ เคคุณผมไม่กดละ อ้าว หลอกให้กูกดกันซะแล้ว รวมกันประมาณ 50,000 60,000 เงินมาอีก10,000 กว่า กูนับเลขไม่ถูกนะ กูนับไปเรื่อยเปื่อยแหละ อย่างน้อยก็พูไฟ2ใบ อ่ะเดี๋ยวแม่งก็ขอแนวทางแพ็คนี้อีกมันจะคุ้มไหมเนี่ย โอ้แพ็คนี้ไม่คุ้มเลยกูไม่เปิดดีกว่า นะใครจะเติมผมแนะนำเป็นแพ็คนี้แล้วกัน ตอนแรกว่าจะดูแนวทางแพ็คนี้แม่งไม่ work บอกตรงๆว่าไม่ work เอ๊ะ มีแพ็ค999ด้วย อ่ะแพ็คนี้แพ็คอะไร ถ้าเธอเบื่อเดือนกันยา แนะนำให้มาเป็นแฟนกัน อะไรวะกล่องละ100ไม่ถึง กล่องไม่ถึง100นะกล่องเนี้ย คูปองไม่ให้ด้วย แม่งเอ้ยกูซื้อกล่อง Star Point แม่งเลยช้ำใจ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย ไปดูกล่อง Star Point บ้างดีกว่า เนี่ยเปิดแม่งให้หมดเลย22 U แล้วมั้ง ขอบคุณมาก Star Point ก็เล่นกูเหมือนกัน บายเลย อ้าว error ตลกแดกปะเนี่ย มันจะให้กูซื้อไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกกวนส้นตีนหรือเปล่า ไหนไหนลองกด2แพ็ค ไม่ได้ไงลองกด3กดไม่ได้ กล่องนี้ไม่ขายอ๋อกล่องนี้เขาทำมาโชว์เหรอ อ๋องั้นคือกูต้องซื้อกล่องนี้เดี๋ยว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 มึงเห็นเหมือนกูไหม มึงดูตรงจำนวนสิ มึงเพ่งตรงจำนวนสิ เห็นเหมือนกูใช่ไหม CC 23 HR HG RTN OVR 101 +5 จำนวน0กูถามจริง มันได้ปะเนี่ย กูต้องเป็นตัวเทสให้ดูเหรอ แพ็คมันดู error นะนี่ไม่ error นะที่เหลือ error หมดเลยปะเนี่ยไหน error มันคงยังไม่อยากให้กูซื้อ รอดตัว โอเค2แพ็คนี้ error นะครับไม่รู้จะแก้หรือยังนะ อันนี้ตอนที่ผมเปิดนี้มันเพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ผมเปิดประมาณกี่โมงวะ เปิด 02:45 วันที่26อ่ะ สักพักบัก1 FC <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แม่งเอ้ยไอ้ชิบหาย แม่งแล้วกูขัดฟิลไอ้เหี้ยอเล็กซานโดบวก9เลยแล้วกัน แม่ง โจฮาร์ดออกมาหาหอกอะไรวะ โอ้โหแล้วดูราคา ราคาตกจากเขา แล้วคีซุงเยงไง ไอคีซุงเยงมีคนหาอยู่เอากูปล่อยมันอยู่ทีมอะไรบ้างวะอุ้ยพลังดีนะเนี่ย นิวคาสเซิลนะเนี่ยพลังแฝงดีจัดพลังนักเตะไม่ค่อยโดนอุ้ยแต่พลังยิงเยอะเอ้ยน่าจะเป็นตัวยิงไกลชั้นเลิศเอาไว้ก่อน นี่มาตีอเล็กซานโดกันดีกว่า นี่กูเอามึงเลยเนี่ย คอตต้าไปเป็นอะไรชั้นดีให้อเล็กซานโดซะ ทำไม หน้ามืดตามัวเลย ทำอะไรของกู แลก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  โอ้โหแค่1,200แค่1,200เนี่ยนะ เอาเงินแล้วกันนะจบไปนะ แล้วเมนดี้ดีวะเก็บไว้แลก เมนดี้เก็บไว้แลกเดี๋ยว เก็บแม่งเลยโจฮาร์ดไอเราก็นักสะสมโกซะด้วย ไอคีซุงเยงนี่ กูปาด แค่นั้นแหละ เอาไปเลยใครจะเอาไปก็เอาไป เมื่อกี้มันมีการเงินผมเปิดไปละ ได้ 250M ใช่ปะวะ ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่คนละแพ็คกันเหลือกุญแจ90ดอก ก็เดี๋ยวเปิดกล่องพวกนี้แล้วกันเพราะว่ามันได้การ์ดเงินไงไอ้เนี่ยกล่องนี้9กล่องมันได้การ์ดเงินอยู่ อันละ5มี9กล่องก็45ใบ ใช่ไหม หมดพอดีหมดพอดี หมดพอดีหมดพอดี9ใบ9ใบ ยังไม่ถึง 1000M เลยเหรอ ไป2ใบได้บวก4ก็เดี๋ยวตีบวก5ต่อ ได้บวก3ก็ไม่ตีเนาะตีก็ได้ ก็ได้เต็มหลอดอยู่นี่ว่า104ดีกว่า แล้วเดี๋ยวที่เหลือยัดตอนขึ้นบวก5จะได้ไม่เปลืองอะไรถ้ามันจะติดมันก็ต้องติดแค่นั้นแหละ เลทดีๆเลทโดนๆเรียบร้อย แลกเปลี่ยนได้ของดีมา แต่ว่าจะตีว่าเป็นของดีก็ไม่ได้ มันต้องลองตีให้เสร็จก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นของดีจริงหรือเปล่า สำหรับ ฮูโก้เมาโล ไปครับผมฮูโก้เมาโลอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าติดเดี๋ยวอ่านถูกเลย ไม่มา เชี่ย ไม่ติดเลยบวก8แผ่นนี้ นะตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเกมมาบวก8ไม่เคยติดเลย